ภาพสุดอบอุ่น เวียร์ว่าที่ลูกเขยคลานเข่า รดน้ำขอพรแม่และยายของเบลล่า เข้าสู่ช่วงเทศกาลวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย หลายๆคนก็พากันกลับบ้านไปเที่ยว กลับไปไหว้พ่อแม่และขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล หนึ่งในนั้นก็มีคู่รักที่ถูกจับตามองกันเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไร และล่าสุดก็มีภาพที่น่ารักและดูอบอุ่นไม่น้อย เมื่อพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ไปไหว้ขอพรคุณแม่และคุณยายของแฟนสาว เบลล่าราณี ในวันสงกรานต์นี้ โดยหนุ่มเวียร์ได้ลงรูปพร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ขอพรจากผู้ใหญ่ที่เคารพรัก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตรวบยอดวันเดียวเลยจ้า วันผู้สูงอายุ วันสงกรานต์ และวันครอบครัว ขอให้ทุกท่านมีความสุข และสุขภาพร่างกายและใจแข็งแรง เดินทางปลอดภัยนะครับ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มเวียร์ได้ลงภาพที่น่ารักนี้ไป ก็มีแฟนๆของทั้งคู่ รวมถึงเพื่อนๆได้เข้ามาคอมเมนต์แซว และชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของพระเอกหนุ่ม ที่เข้าไปไหว้ขอพรผู้ใหญ่ในวันสำคัญของไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามวาไรตี้ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ